สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot 369 นะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆ ส่งคลื่นความรักความปรารถนาดีให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา โลกมีการเผชิญกับสถานการณ์ของการเลื่อนมิติของพลังงานนะคะ ประตูพอร์ทัล 44 มีการเปิดออก และมีการส่งคลื่นพลังงานระดับสูงเข้ามายังโลก เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนเกิดการตื่นรู้ในระดับจักรวาลนะคะ จะมีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้น คือมีการเกิดสุริยุปราคา เป็นการรีเซ็ตพลังงานใหม่ และการเกิดจันทรุปราคา เป็นการสิ้นสุดวัฏจักรทางด้านอารมณ์ ส่งผลให้สิ่งเก่าๆที่ไม่จำเป็นในชีวิตถูกกำจัดออกไป และจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ ผู้คนจะได้รับพลังแห่งการเยียวยาตัวเอง และเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้จากจิตสำนึกที่สูงขึ้น จะมีการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเองมากยิ่งขึ้น และในเดือนเมษายน 2568 นี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ดังกล่าวนะคะ และหัวข้อคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการเปิดดวงเช็คพลังงานสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เริ่มต้นเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ขออนุญาตครูรูปครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ หากมีการก้าวล่วงประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากมีข้อความหรือเมสเสจใดที่จะสื่อให้กับผู้ที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้ผ่านหน้าไพ่นี้นะคะ Soulmate ค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่ได้เจอคู่ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ และสำหรับบางท่านก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะ soulmate อาจจะเป็นคู่ของเราอาจจะเป็นลักษณะของมีความขัดแย้งกันหรือความยังไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าเกิดการเรียนรู้พัฒนาเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อให้ได้เห็นอัตตาของแต่ละฝ่าย และถ้าสามารถที่จะมีการเคลียร์อัตตา ก็จะเกิดสภาวะ จากคู่ ที่ขัดแย้งกันหรือคู่กรรม จะสร้างความสัมพันธ์ในลักษณะของ คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ หรือเป็นภาวะของ โซเมทได้เลยนะคะ ชาวราศีกุมเดือน เมษายนนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านของ ระดับพลังงานนะคะ อย่างชัดเจนเลย มีการเปลี่ยนแปลง งานภายใน นะคะ และเกิดการตื่นรู้ เป็นภาวะของ Deep Knowing การรู้แจ้งนะคะ หรือว่าตื่นโพ่ง มีภาวะของการตื่นรู้นั่นเอง หลายท่านหลายคนจะมีการ ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆมีการ connect หรือเชื่อมโยงกับ จิตเดิมแท้หรือ Higher Self และอาจจะมีการเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆมีการ เดินทางภายในนะคะ มีการ พบความสุขสงบ ภายในจิตใจ เป็นความสุข ที่ละเอียดแตกต่างกับความสุขที่ได้จากวัตถุสิ่งของนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานเพิ่มนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ The Fool มีความเข้าใจในตัวเอง รู้ทั้งด้านมืดและก็ด้านสว่างของตัวเองนะคะ แล้วเป็น พลังงานที่พร้อม ที่จะเรียนรู้ ได้รับอิสรภาพ ดับความกลัวความกังวล ของตัวเองนะคะ เกิดความ กล้าที่จะออกมาจาก คอมฟอร์ตโซน กล้าที่จะ ทำสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ผจญโลกกว้าง เพื่อนๆได้ ค้นพบตัวตนภายในของตัวเอง ได้รับรู้ถึง ศักยภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ ใช้ชีวิต ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม Eight of Pentacles 8เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ มีความเพียรพยายาม มีพรสวรรค์นะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีทักษะในการที่จะ สร้างรายได้ ถ้าคิดจะลงมือทำสิ่งใด ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากขนาดไหนเพื่อนๆก็ สู้ไม่ถอยนะคะ กัดไม่ปล่อย จนถึงบรรลุ ผลสำเร็จแล้วนะคะ เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยนะคะ สิ่งนี้จะนำพาให้ ชีวิตของเราประสบความสำเร็จได้ อย่างรวดเร็ว The Emperor ค่ะ โอ้เป็นพลังงานของ King of King นะคะ ราชาเหนือราชาก็คือจักรพรรดิเลย เป็นผู้ที่มี บุญบารมีเดิมนะคะ หรือมีของเก่าของเดิมติดตัวมาเลย มีความเป็นผู้นำนะคะ ผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย แล้วก็เป็นลักษณะของ คนที่มีองค์ความรู้ มีสติปัญญาในการ แก้ไขปัญหา เป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับนะคะ เพราะว่าใช้ทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณ เพื่อนๆเป็น บุคคลสำคัญเลยนะคะ เป็นที่พึ่ง เวลา ใครประสบปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะ นึกถึงเพื่อนๆก่อนเลย นะคะ ด้วย ความที่ทั้งมี power ทั้ง แก้ปัญหาเก่ง แล้วก็ มีใจเมตตาพร้อมช่วยเหลือ ตอนนี้ อยู่ในพลังงานของผู้ที่รู้จัก รักษาหรือปกป้องพลังงานของตัวเองนะคะ มีการเรียนรู้ที่จะ รักตัวเองเติมเต็ม ความสุขให้กับตัวเอง เห็นคุณค่านะคะ ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เพื่อนๆจะมีความสุขได้อย่าง ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆมองเห็นความสุขที่อยู่รอบๆตัว เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้นะคะ รู้ว่าสิ่งใด ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ รู้จักที่จะ เคลียร์พลังงานลบของตัวเองได้ มีการสกรีนแล้วก็สแกนผู้คน ที่สร้างสภาวะที่ toxic นะคะ เพื่อนๆมีลักษณะของคนที่ ไม่ส่งใจออกไปสู่ข้างนอกนะคะ มันก็จะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับ ผู้อื่น แล้วก็ไม่ตัดสินใคร เป็นการที่เรา ไม่วุ่นวายกับผู้อื่น ไม่ส่งใจออกภายนอกเนี่ย มันทำให้เราได้รับความสุข กลับคืนมาเพิ่มมากขึ้น และการใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ ก็เลยทำให้ เพื่อนๆเกิดความสุข มีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองในช่วงนี้อย่างมากๆเลย อยู่ในช่วงที่รู้สึก โล่งโปร่งสบายนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปรับรู้เรื่องของคนอื่น มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ว้าว พลังงาน The Magician เลยนะคะ มีความ ถึงพร้อมนะคะ ครบทั้งธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ อยู่ในจุดที่สามารถดึงดูดหรือว่า manifest สิ่งที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆราศีกุมนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานอยู่ในช่วงที่ นอกจากเลื่อนระดับแล้วเนี่ย รักษาพลังงานได้ดีด้วย และรู้จักนำมาใช้ได้เป็นอย่างดี นะคะ The Magician ก็เหมือนกับ มีเวทมนต์ นะคะ เสกได้เลย โอ้พลังงาน ของเพื่อนๆไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ชาวราศีกุม เดือน เมษายนนี้จะเจออะไรกันบ้างนะคะ หมายเลข5นะคะ The Hierophant เป็นพลังงานของ ครูครูบาอาจารย์เลยนะคะ ตามด้วย Queen of Swords ราชินีดาบนะคะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความกล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยว โอ้พลังงาน เพื่อนๆราศีกุมนี่ทั้ง เต็มเปี่ยมแล้วก็มีความสุข แล้วก็เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็น King of Cups ค่ะ The Fool ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ได้รับอิสรภาพ ค้นพบตัวเองนะคะ พลังงานความยุติธรรมนะคะ Justice แล้วก็ตามด้วย Three of Pentacles นะคะสามเหรียญได้พบกลุ่มพบทีมหรือกัลยาณมิตร Nine of Wands เก้าไม้เท้านะคะ แฮงแมนนะคะ เกิดการตื่นรู้เลยค่ะ เป็นภาวะที่รู้แจ้งนะคะ และไพ่ใต้สำรับเป็น Four of Cups นะคะ สี่ถ้วยค่ะ เพื่อนๆอาจจะอยู่ใน สภาวะที่เกิดความเบื่อท้อนะ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์นะคะที่เดิมๆวนไปซ้ำกันมา เป็นปัญหา เดิมๆที่มีการ เกิดขึ้น ซ้ำๆทำให้เกิด ความรู้สึกที่อึดอัดนะคะ มีความรู้สึกเบื่อหน่าย และเพื่อนๆก็ มีการเปลี่ยนมุมมองนะคะ ด้วย พลังงานของ แฮงแมนเนี่ยค่ะ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่า เขาตั้งใจเลยนะคะ ที่จะ ห้อยหัวลง จุดประสงค์ก็คือเพื่อเปลี่ยนมุมมอง เพราะถ้ายังคิดเหมือนเดิม ก็จะ แสดงพฤติกรรม แบบเดิมนะคะ ผลลัพธ์ ก็จะได้ ตามที่เคยเกิดขึ้น มันก็เกิดภาวะที่วนลูปนั่นเอง พอเพื่อนๆมีการ เปลี่ยนมุมมองใหม่ เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนชุดความคิดใหม่ เปรียบเสมือน ภาพของ แฮงแมนนี่แหละค่ะ จากภาพจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอเขาห้อยหัวลงนะคะ เขาเกิด ปิ๊งไอเดียหรือว่าได้รับคำตอบเนี่ยค่ะ เกิดแสง สว่างนะคะ พบทางออกนั่นเอง ทำให้ เพื่อนๆหลุดพ้นจาก ปัญหาเดิมๆนะคะ แล้วก็ ออกมาจากวงจรนี้ได้ในที่สุด และความรู้สึกของ เพื่อนๆที่ได้รับก็คือรู้สึกได้รับอิสระ มีความ เป็นตัวของตัวเองนะคะ รู้สึกว่า กลับมามีพลัง และพร้อมที่จะลุยต่อ พร้อมที่จะเรียนรู้ผจญ โลกกว้างต่อไป นะคะ ด้วยใจที่ แฮปปี้มากๆเลยนะคะ สำหรับ The Fool ของไพ่ชุดนี้เหมือนเขาได้รับการปลดปล่อย นะคะ เหมือนสิ่งที่หนักอึ้ง สิ่งที่ทับถม หรือภาวะที่เขาต้องจำทนเนี่ยค่ะ มันหลุดแล้วนะคะ มันจบสิ้นแล้ว แล้วก็สมการรอคอยก็คือสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมัน นำความสุขความเป็น อิสระ ภายในจิตใจ นะคะ แล้วก็ด้านกายภาพก็ ปัญหาหนักอึ้งหรือสิ่งที่มันค้างคาใจ มันโดนปลดปล่อยนะคะ หรือว่าเคลียร์จบแล้ว และในเรื่องการงานนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ อย่างที่เราเช็คพลังงานกันไป เพราะฉะนั้น ก็ ไม่ว่าจะเจอ อุปสรรคปัญหารูปแบบใดเพื่อนๆก็เอาอยู่ ด้วยความสามารถนะคะ ด้วยความ สู้ไม่ถอยนะคะ และเป็นช่วงที่ เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ เพื่อนๆมีการ ปรับพลังงานของตัวเองนะคะ หลังจากมีการเปลี่ยนมุมมองใหม่ มีการเปลี่ยนความคิดใหม่ ทำให้พลังงานภายในของเพื่อนๆเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อรักษาสมดุลภายในได้ดีขึ้น อยู่ในสภาวะที่มีสตินะคะ หรือว่า สามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้ แต่ Justice ยังจะหมายถึงหากมีเรื่อง คดีความนะคะ เพื่อนๆจะ ได้รับชัยชนะด้วย และถ้ามี เอกสารนะคะ ต้องเซ็นสัญญา หรือมีการ เซ็นเอกสารสำคัญต่างๆ ขอให้ อ่านให้ถี่ถ้วนนะคะ ดูให้ ละเอียดรอบคอบก่อนที่จะเซ็นสัญญานะคะ ได้พบกลุ่มพบทีมนะคะ หรือพบ กัลยาณมิตรนะคะ และในด้านของพลังงานเนี่ย สามเหรียญยังจะหมายถึง ทีมทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ ก่อนที่ เราจะลงมาเกิดกันเนี่ย เราจะมีการทำโซแพนนะคะ หรือว่าภารกิจด้านจิตวิญญาณ และช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เพื่อนๆจะได้พบทีมของตัวเอง ที่มีความชอบหรือว่ามีความสนใจ ที่เหมือนกันนะคะ ที่ ในลักษณะเดียวกัน จะมาช่วย ด้านของภารกิจ ด้านจิตวิญญาณนะคะ มีการสนับสนุนส่งเสริมนะคะ หรือ เมื่อได้พบกลุ่มพบทีมเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆได้รับคำตอบ นะคะ หรือเข้าสู่เส้นทางด้านสายจิตวิญญาณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และเส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ เป็นเส้นทางที่ครูบาอาจารย์ ของเพื่อนๆนำทางโดยตรงเลยนะคะ อีกพลังงานหนึ่งนะคะ เนื่องจากเพื่อนๆมีการปรับพลังงานนะคะ มีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ จะเป็นช่วงที่สามารถ เชื่อมโยงนะคะ หรือว่า connect กับ Higher Self หรือพลังงานของครูบาอาจารย์ได้โดยตรงเลย ลองฟัง เสียงภายในนะคะ ในช่วงที่เพื่อนๆสบายใจหรือ สำหรับท่านที่มีการทำสมาธิอะค่ะ ลองฟัง เสียงภายในของตัวเองดูนะคะ จะเป็นไกด์ไลน์จากครูบาอาจารย์ที่แนะนำเพื่อนๆนะคะ บางท่านก็อยู่ในรูปของความฝันนะคะ หรืออาจจะเจอ เลข Angel Number นะคะ เลขนางฟ้าเป็นเลขที่ซ้ำกัน เช่น 1111 นะคะ 1212 222 อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเจอเลข Angel Number เพื่อนๆอยากรู้ความหมายก็ลองเสิร์ชเช็คดูนะคะว่า เลขที่เราพบเห็นเป็นเลขซ้ำนั้น มีความหมายเช่นไรบ้างนะคะ ก็อาจจะได้คำตอบ นะหรือว่าเป็น ไกด์ไลน์ที่ครูบาอาจารย์ส่งมาให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นแนวทางว่าต้องทำอะไรยังไงต่อไป และเพื่อนๆมีพลังงานที่ แข็งแกร่งนะคะ เป็น พลังงานของ Queen of Swords นอกจาก เฉลียวฉลาดนะคะ มีสติปัญญาแล้วเนี่ย มีความ เด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของวาจาด้วยนะคะ เป็นคนที่ปากกระใจตรงกัน เป็นคนรักษาสัจจะนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้รับการยอมรับนะคะ ในเรื่องนี้จากคนรอบข้างมากๆเลย สำหรับท่านที่มีการปฏิบัตินะคะ จะมีลักษณะของเหมือนพูดอะไรก็เป็นจริงตามนั้นด้วย ตรงนี้นะคะ ขอให้ พิจารณา ในการ เวลาที่จะ พูดสิ่งใดออกมานะคะ เพราะคำพูดของเพื่อนๆเหมือนเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์นะคะ งั้นถ้าเราเป็นการพูดด้านบวกหรือส่งพลังงานบวกก็จะเป็นการดีทั้งตัวเราเองแล้วก็ ผู้อื่นนะคะ ส่วน King of Cups นี่ เป็นผู้ที่ใจบุญ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือ เพราะว่า ผ่านมรสุม ผ่าน ความยากลำบากในชีวิตมานะคะ ก็ รู้ได้ด้วยตัวเองอย่างชัดเจน และด้วยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนใจเมตตานั่นแหละ เข้าใจถึงความยากลำบากของผู้คนนะคะ และพลังงานของ King of Cups เนี่ย ตอนนี้ก็คือมีความบริบูรณ์พร้อมนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขในชีวิต เพราะมีความเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้ นะคะ หาความสุขได้ด้วยตัวเอง ในด้านการเงินก็ อยู่ในเกณฑ์ที่สร้างความสุขให้ตัวเองได้ และในด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ จะหมายถึง ถึงเวลาที่ จะออกมา ทำภารกิจนะคะ อาจจะออกมาเป็นผู้ให้คำชี้แนะนะคะ หรือ ให้คำแนะนำกับผู้อื่น King of Cups ยัง มีคุณสมบัติของผู้ที่สามารถออกมาเป็น ผู้ให้คำปรึกษานะคะ ให้คำชี้แนะต่างๆ เป็น ฮีเลอร์นั่นเองนะ แล้วก็เส้นทางดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเส้นทางที่ครูบาอาจารย์นะคะนำทาง คอย guideline คอยชี้แนะ เพื่อนๆนะคะ ตลอดเส้นทางเลย สำหรับท่านที่มีการปฏิบัติ ทำสมาธิอยู่แล้วนะคะ ขอให้ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่า เป็น ช่วงที่พลังงานของเพื่อนๆมีการปรับระดับ แล้วก็ สามารถที่จะเชื่อมโยง พลังงานภายในนะคะ รวมถึง พลังงานจากครูบาอาจารย์ได้แล้วด้วย นะคะ ค่ะเดี๋ยวใช้ไพ่ Oracle นะคะ ชุด Key of Light ลองมาขยายเพิ่มเติมดูนะคะว่าจะมี ข้อความใดเพิ่มเติมอีกบ้างนะ ผลของกรรมดีค่ะ ก็จากที่เราเปิดไพ่มาทั้งหมดนะคะ ก็สอดคล้องกัน เพื่อนๆเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีนะคะ มีความเมตตา มุ่งมั่นตั้งใจ มีความรับผิดชอบ และเป็นผู้ปฏิบัติด้วย เป็นคนรักษาวาจา หลายท่านหลายคนก็จะมีคุณสมบัติพิเศษคือเหมือนมีวาจา ที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะเป็นช่วงสำคัญของการ ที่เพื่อนๆจะได้รับผลของการกระทำดีนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติก็จะเป็นผู้ที่ อยู่ใน เวลาปัจจุบันขณะนะคะ อดีตหรืออนาคตไม่สามารถที่จะมาสร้างความทุกข์ให้กับเพื่อนๆได้แล้ว เพราะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ได้อย่างต่อเนื่องเลย เขียนเรื่องราวขึ้นมาใหม่ก็เหมือนกับพลังงานของ แฮงแมนนะคะ มีการเปลี่ยนมุมมอง มีการเปลี่ยนชุดความคิดใหม่ เมื่อความคิดเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ตามมาก็เปลี่ยน เมื่อความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ เป็นลักษณะนั้นเลย ปกป้องคุ้มครองค่ะ เพื่อนๆเป็น ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ มีพลังงานของ The Hierophant นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดูแลปกป้องคุ้มครองแล้วก็ไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ เพราะนั้นเจออุปสรรคปัญหาใดเนี่ยอย่าท้อนะคะ ขอให้นึกให้ได้ตลอดเลยว่า เพื่อนๆไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง นะคะ เพื่อนๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเห็น ความดีนะคะ แล้วก็ความเพียรพยายามของเพื่อนๆตลอดมา ช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่เพื่อนๆใช้ชีวิตแบบสนุกสนานชิลๆนะคะ ไม่ต้องเครียด ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆเจอแบบทดสอบนะคะ จักรวาล ส่งเรื่องราวนะคะ หรือสถานการณ์เพื่อมาบีบคั้น จุดประสงค์หลักเนี่ย เพียงเพื่อให้เพื่อนๆได้ มีการปรับเปลี่ยน เกิดการเรียนรู้และเติบโต และเมื่อเพื่อนๆก้าวข้ามผ่าน ปัญหาต่างๆนั้นมาได้ เพื่อนๆมีการเปลี่ยนแปลง พลังงานตัวเองและปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้เป็นเหมือนตัวตนที่ผ่านมานะคะ แต่เป็นตัวตนใหม่ที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเพื่อนๆเลยนะคะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ และขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขทั้งครอบครัว คิดสิ่งใด สมหวังตามที่ปรารถนาทุกประการนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ